ครับ นี่เป็นช่องสารพัดซ่อมนะครับ วันนี้มีสินค้าดีๆแนะนำนะครับ ตอนแรกผมก็ซื้อมาใช้เองนะครับ เป็นสายคล้องล็อกนี้ครับ ยาว เส้นนี้ 10 มิลนะครับ ยาว 76 ซมนะครับ ตอนแรกก็ซื้อมาใช้เองนะครับ พอใช้ไปเพื่อนๆก็ฝากซื้อนะครับ พอฝากซื้อเยอะก็เลยเห็นว่าคนต้องการนะครับ ผมก็เลยซื้อมานะครับ ซื้อมา เพื่อ บริการผู้ที่อยากได้นะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับ อันนี้ 10 มิลนะครับ ยาว 76 ซมนะครับใช้ล็อกล้อรถจักรยานยนต์อย่างดีนะครับตัวนี้ กันรอยครับเนี่ยอันนี้เคลือบกันรอยนะครับ ล็อกได้ทั้งล้อหน้าล้อหลังครับ อันนี้ ล็อกล้อหน้าครับ ก็สามารถล็อกได้ถึงโช้คนะครับ โช้คคู่เลย เพราะว่ามันมีความยาวนะครับ 76 ซมนะครับ 10 มิลนะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ในการจอดรถจักรยานยนต์นะครับ มี3สีนะครับ ขนาด 10 มิลยาว 76 ซม มี สีบอลสีดำและก็สีแดงนะครับแล้วแต่จะ ถูกใจนะครับ ก็สนใจก็ทักมานะครับ ผมใช้มาระยะหนึ่งครับ ก็โอเคครับ รถไม่เป็นรอย แข็งแรงทนทานนะครับ ดูน่าเกรงขามนะครับทำลาย ยากต่อการทำลายนะครับ เวลาเราจอดรถในที่ไม่ปลอดภัย เช่นหอพักอะไรพวกนี้รถเยอะๆเราก็คล้องไว้ มันก็ทำให้ปลอดภัย ขึ้นอีกชั้นหนึ่งครับ บางทีล็อกคอไม่ปลอดภัยเท่าแบบนี้นะครับ แบบนี้มันจะ การขโมยอะไรมันก็ยากกว่า มีกุญแจล็อกหลายชั้น เส้นนี้หนานะครับเนี่ย 10 มิลนะครับ 10 มิลเคลือบไม่มีรอยนะครับพวกนี้ เป็น ทำให้รถไม่เป็นรอยนะก็มีสี3สีนะครับเนี่ย ห่วงนี่ก็ใหญ่นะกุญแจล็อกได้ สนใจก็ ทักได้ครับ สนับสนุนช่องก็เชิญนะครับตอนนี้ สารพัดซ่อมนะครับช่องสารพัดซ่อม ครับใน Lazada ก็มีครับ เพราะว่าผมก็ลงไว้ ชื่อร้านก็เป็น สร้างสวิตนะครับ ลองไปค้นดูนะครับ หรือพิมพ์สายคล้องล็อก รถจักรยานยนต์นะครับ ก็จะเจอที่ผมลงไว้นะครับ ครับ ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ เพื่อสนับสนุนช่อง สารพัดซ่อมนะครับ สวัสดีครับ